ติดตามความคืบหน้ากรณีนี้กันหน่อยนะครับเราตามกันต่อจากเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสำหรับกรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นนับ10คนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้มีการทำร้ายร่างกายสำหรับเยาวชนชายอายุ
อืม
18 ปีได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนักเลยทีเดียวซึ่งมีการรุมกระทืบมีการใช้โซ่รถมอเตอร์ไซค์ฟาดอีกฝ่ายหนึ่งจนถึงขั้นสลบอยู่กลางถนนเลยทีเดียวนะครับขณะที่พอมาฟังความสำหรับในฝั่งของผู้ก่อเหตุเขาอ้างนะครับว่าคือฝ่ายที่เป็นเยาวชนชายอายุ
ครับ อืม
18 ปีเนี่ยนะครับเหมือนกับมีพฤติกรรมในการเย้ยหยันนะครับแล้วก็เหมือนจะเข้ามาทำร้ายร่างกายกลุ่มของเขาก่อนเขาก็เลยต้องมีการสู้กลับนั่นเองครับขณะที่ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตามรวบผู้ก่อเหตุได้ยกแก๊งนะครับโดยอ้างว่าโมโหที่ถูกเบิ้ลเครื่องใส่นั่นเองครับ
อืม อืม อืม
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้ากรณีนี้กันหน่อยย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่อง
อืม
นะครับที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยฮะอย่างที่บอกเลยวัยรุ่นนับ10คนนะครับเห็นบอกว่าอายุน้อยสุดในแก๊งนี้อายุแค่14ปี
อืม
มากสุดอายุ21ปีอาจจะมีบางคนที่บรรลุนิติภาวะเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็คือยังคงเป็นเด็กและเยาวชนก็คือเป็นวัยรุ่นอยู่นั่นเองครับ
อืม
นี่ครับเป็นคลิปต้นเรื่องที่ผู้เห็นเหตุการณ์ถ่ายภาพเอาไว้ในช่วงที่วัยรุ่นแก๊งนี้นะครับรุมชกต่อยและกระทืบแล้วก็ใช้โซ่รถมอเตอร์ไซค์ฟาดตามลำตัวนายอลงกรณ์อายุ 18 ปีจนได้รับบาดเจ็บสลบอยู่กลางถนนอยู่ที่สายบุรีรัมย์ประโคนชัยบริเวณช่วงหน้าสนามฟุตบอลช้างอารีนาที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับทางทีมสืบสวนสภ.เมืองบุรีรัมย์เนี่ยไล่เช็คกล้องวงจรปิดเลยแล้วก็นำไฟล์ภาพมาพิเคราะห์จนสามารถพิสูจน์ทราบตัวบุคคลว่ามีใครบ้างที่ร่วมก่อเหตุกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับตามไปควบคุมตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้10คนทั้งหมดก็คือเป็นผู้ชายอายุมากสุด21อย่างที่บอกและอายุน้อยสุดเป็นเด็กชายอายุเพียงแค่14ปีเท่านั้นเนี่ยฮะสำหรับแก๊งนี้ที่เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ10คนนี้นะครับที่เราเบลอหน้าเอาไว้หนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุชื่อว่านายเต้ยนายเต้ยเนี่ยอายุ18ปีรับสารภาพบอกว่าไม่เคยรู้จักนายอลงกรณ์คู่กรณีมาก่อนนะครับอ้างว่าคืนนั้นผู้บาดเจ็บก็คือนายอลงกรณ์เนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์จะชนตนเองทั้งที่เบี่ยงหลบแล้วก็หลีกทางให้แล้วนะแต่นายอลงกรณ์ผู้บาดเจ็บเนี่ยยังหันมามองหน้าแถมยังเบิ้ลเครื่องใส่ลักษณะเย้ยหยันท้าทายอย่างที่บอกนี่นะครับ นายเต้ยก็เลยเข้าไปถามคู่กรณีว่าทำไมถึงเบิ้ลรถใส่หลีกทางก็หลีกให้แล้วแต่อีกฝ่ายตอบกลับด้วยสีหน้ายียวนกวนๆว่าแล้วจะทำไมล่ะก็เลยทำให้มีปากเสียงโต้เถียงกันขึ้นโดยนายเต้ยที่เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยยังอ้างอีกนะครับว่าคู่กรณีทำท่าเหมือนจะเข้ามาทำร้ายก่อน
อืม
ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องสู้กลับนั่นเองครับนะฮะสู้กลับด้วยสมาชิก10 รุม 1นะฮะเป็นใครก็คงจะสู้ไม่ไหวจริงๆสุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้ร่วมการกระทำลงไปนะครับเป็นเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบส่งผลให้ผู้ก่อเหตุทั้ง10คนเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนั่นเองครับ
ครับ
ผมขับรถมาย้อนสอนมา ขับรถมาปกตินี่แหละครับ แล้วเขาก็ขับมาด้วยกำลังสวนกันเหมือนเนี่ย ก็เลยเขาจะชนผมแล้วขับตรงมาจะชนผมผมก็หลีกให้พอหลีกให้เสร็จเขาก็เบียดมาอีกเขาเบียดมาจะเฉี่ยวผมอยู่แล้ว แล้วก็จังหวะสวน ผมก็หลีกให้แล้วใช่ไหม แล้วเขาก็หันหน้ามามองผม หันหน้ามามองแล้ว หันหน้ามามองพอสวนเสร็จ
พูดดังๆหน่อยพูดดังๆ
เขา แล้วเขาก็เบิ้ลรถใส่ผม
อืม
พอต่อจากนั้นผมมาเจอเขารอบสอง เจอเขารอบสองผมก็ขับไปถามเขาดีๆว่าเฮ้ย
อืม
เป็นไรทำไมต้องเบิ้ลรถใส่หลีกก็หลีกให้แล้ว <coughs> แล้วเขาก็พูดมาว่าเออแล้วทำไมล่ะแล้วทำไม
อืม
เขา ทำหน้า สีแบบ สีหน้าไม่พอใจไงแล้วเขาจะลุกมาใส่ผมกำลังจะลุกมาใส่ผมก็เลยใส่เขาก่อนเลย
อืม อืม
แล้วก็ตามที่ในคลิปนั่นแหละครับ
แต่เห็นว่าเรามีเรื่องกับรุ่นน้องเขาอีกทีหนึ่งอะมันเป็นยังไงจริงไหม
ไม่ครับ
ซึ่งไม่ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้อยู่กับเหตุการณ์นั้นน่ะ
ไม่ อันนี้เพิ่งเจอกันเลย
อืม อา
แล้วไม่ได้รู้จักกันเลย
อา
ผมก็
หมายถึงว่าเขาท้าทายเราก่อนเหรอ
แบบ นี่ก็จังหวะนั้นผมเข้าไปถามเขาไง
อา
จังหวะที่เขาสวนแล้วเขาเบิ้ลรถใส่มองหน้า
อา
แล้วเบิ้ลรถใส่ผมผมก็เลยเข้าไปถามเขาดีๆ
อืม
ถามปัญหาส่วนตัวเลย แล้วเขาก็ทำสีหน้าไม่พอใจแล้วพูดว่าแล้วทำไมล่ะแล้วทำไม
อืม
แล้วเขาจะลุกมาจะใส่ผม
อ๋อ
ผมก็เลยใส่เขาก่อนเลย
อืมแล้วเราเอาอาวุธที่ไหนมาที่เป็นโซ่น่ะ เราเตรียมไว้เหรอหรือไง
สู้มัน ไม่ครับมันถือไว้ตอนแรกผมจะเอาไปเก็บไว้ครับ จะเอาไปเก็บไว้
อืม
มันเลยติดมือมา
อืม
มันก็อยู่ในมือพอดีมัน จังหวะนั้นมันก็นี่ด้วย
อืม
เลยฟาดเข้าไป
อืมพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วภาพลักษณ์การท่องเที่ยวบุรีรัมย์มันเสียอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกไงรู้สึกผิดยังไงบ้าง
<chuckles> รู้สึกผิดครับ
อืม
<clears throat>
มีอะไรอยากจะฝากขอโทษเขาบ้างไหมหรือไง
ก็อยากจะขอโทษเขานั่นแหละครับที่อารมณ์ร้อน
อ่า อืม
แล้วก็อันนี้ด้วย
คือ
ระแวง
ก็เรายอมรับผิดแล้วต่อไปจะทำแบบนี้อีกไหมนี่
ใช่ ไม่ครับ
อืม เห็นว่าเรามีเป็นแก๊งจริงไหมมันจริงไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีเนาะ
ไม่ครับผมไปนั่งเล่น
อืม นั่งเล่นเหมือนกัน
ปกติครับ
อืม
ไม่มีแก๊งไม่มีอะไรครับ
อืม ตอนนี้ก็ยอมรับผิดแล้วเนาะ